พวกข่อยในแห้งหนักกว่าหมองอื่นพี่น้องเอออยู่นี่นะอยู่ค่ายโตเกียวแต่ว่าต้องคิดอย่างไร
อยู่นี่ แมน
ถ้าดิรู้ซื้อ
ว่าหนูไปซื้อรอบแป๊บนึง
แม่ยายเดียวบ้านในปล่อยซื้อ
เออขนาดตามมีความคิด
ของ โตเกียวมิวสิกค่ะแม่ยายเดียวปล่อยก็คือจบ
เหลือกดสวิต
บัวนั่นเอียงอัน
ตอนนี้ดอมแม่ยายเดียวก็คือรออยู่รอกดทรง สวยมากค่ะขอบคุณค่ะพูดเล่นพูดตลกนะคะ เอาไปซ้อมท่าแปดไปนี่นับแปดไปนี่ นับแปดหรือยัง
แดนเซอร์บอกเขาทำยัง
นับแปดนะคะแดนเซอร์คะเพลงใหม่
แต่ว่าเขาไม่ได้ฟังเพลงนะ
ส่งเขาคือบอก
ส่งไม่ได้เพลงจะหลุด
รอฟังเพลงนี้บุญหัวแล้วเทา
ใครมาส่งเพลงให้กัน้ฟังมันมากไม่มีอื่นไม่มีดิ
เพลงจะหลุด
บู๊เพลงจะหลุด
แต่ว่าไปแล้วได้ฟัง
แต่มาลงติ๊กตอกช้ำเพลงจะหลุด
ไม่ใช่เพลงเต็มแหมถ้าส่งไปปุ๊บพวกนี้มันก็จะไป ส่งออกไปให้อื่นไง
เอาเราก็เอาท่อนฮุกให้เขาละเนาะ
แต่ว่ามันก็ต้องฟังทำท่าบ้างเพราะว่าจะ
เอ อ
ในท่าก็รู้เรื่องเม
เออเดี๋ยวก็ได้ฟังเนาะ
พี่ลี ให้เก็บแผลหรือยังคะ อย่างเนาะบัดนี้
หายเจ็บแผลเรียบ
อ๋อ หายแล้วค่ะ
ถ่ายเลยตัง
บูธ location ใหม่ไหมปังเนาะ
แดนเซอร์โตเกียวถ่ายเลย
เลิศมาก
อัพเลยได้ไหม
นี่ละใครบอกแล้วใครบอกได้ซื้อผู้หญิงกันน่ะ
ว่า
บอกกล้องว่าอยู่มันชีวิต
เอาคือว่าสิเอาอยู่ คือว่าสิเอาอยู่
เขาบอกอยู่ตลอดเวลาละว่า กล้องว่าอยู่น่ะข่าวแดนเซอร์ผู้หญิงบอกกล้องว่าอยู่มันสิซีเบิร์ด
กระยะเอากระยะเอาสเปคกล่องว่าอยู่เอาเป็นสเปค
โอ้มันกับบัวเกียวดอกมีแดนเซอร์ผู้
คือบอกกล้องกับ
พืชไปเลยเอา
หญิงผู้ชายมันอยู่ที่คน
พืชเลยไหมเรา
มันไม่เกี่ยวหรอกถ้าเรามีแดนเซอร์ผู้หญิงมันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีมันอยู่ที่คน
บอกกล้องไงคนเราไงคนของเราไงบอกกล้องมาอยู่มันชอบซี่
เออ ออกมาถึงคนของเขามันบอก
บอกกล้องมาอยู่มันชอบซี่
นั้นรับกระเทยแต่งหญิง
อ๋อรับแดนหญิงแต่เป็นกระเทยเนาะ
ใช่
ได้นะ
ถ้ามีอะไรก็ไม่ต้องไม่มีพันธะใดๆ ก็มีกันไป
โอ้ยเมื่อย
บัก
เอา ก็ผู้หญิง
ตะกี้นั่นแห้งรุ่นว่าบักกล้องมาอยู่มันสิมาสีแน่นอนนี่เขาว่าหลักสู ใครอยู่บ่สีกันโจเกีย นี่มันร้อยสีกันยุติ
บ่มีดอก
บอกกองมาอยู่แต่พอตะกี้น่ะเขายากบักกองมันกองมันนี่ใส่มันเป็นสั่นไงเรารู้ว่าเด็กเราเป็นแบบนี้ไงกล้องวายุอ่ะ
เขาห้ามได้อยู่ ก็มันเป็นเพราะจังสันผู้ใดเขาสิอยากแตะมันหลับมันมันห้องคือจังนั้น
ฟ้า
แต่ละคนสิ
อันนักร้องยิ่งข้อกระไดแต่ละคนฮ้องว่าซั่น
เปิดไปได้ไม่ได้แบบ มันเป็นข่าว
บ่เป็นแต่ผู้ชายอยากแตะให้ <laughs> พูดเล่น ห้ามยูริเต้นกับฟุกเขาว่าเห็นบอกเขาหามมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ค่ายเอ็มวีเพลงใหม่บุญหัวแล้วเท้ามือนี้งานฟรีงานกุศลเด้อขอบคุณทีมงานเฮาที่มาซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่บ่ถิ่มบ่ปาบอดค่าโตกับบ่ได้เขาก็ได้ซื้อกินเอง
ห้ามยูริเต้นกับฟุก เขาจะพากันเดาไง
น้ำมันเคยเติมมากขอบคุณที่ฮักแพงกันเด้อมาซอยมางานอิ่มดีงานบุญงานกุศลกันอะไรเขาเอิ้นงานหาเนาะ
กล้องบอกค่อยอีกแล้ว ป้าจาก 4,000เป็น 5,000คือเป็น5,000มันจาก4,000
งานเรา อะไรนะ
คือเป็น5,000เมื่อกี้คือ4,000อยู่
เอาเรื่อง
เมื่อกี้คือ4,300อยู่ก็เป็น 5,400
เอาเรื่องยิงยาวเลยเหรอ
วันนี้ถ่าย MV สนุกสนุกพี่น้อง ถ่ายไปตามเพลงใหม่โหลด MV วันนี้เราแบบไม่คิดอะไรมากลองดูไม่ต้องคิดอะไรมากลองดูเพราะคิดมาก
หน้าตาดีทั้งบ้านเลยขอบคุณค่ะ ก็เลยดีก็เลยดีก็อันที่ว่าไปลงทุน
ออกมา
ลิ้น
คิดมากออกมาแต่ละเพลง
เลือนลิ้นเล่าลิ้นอย่าง
200,000 วิว150,000 ลงทุนเพลงละเป็นแสน
เอามันอยู่ที่ดวงวาสนาคนเราไม่เหมือนกันเด้จังหวะชีวิตไม่เหมือนกันเด้
จังหวะ
ก็
ทางเดินชีวิต
แมน ไปทายอยู่ทงหน้าซื้อๆกระดังเด้
เหมือนพร้อมลิขิตจังหวะตื้อ
เห็นบอเพลง
เพลงมันสีดังแหม
อันเห็นเพลงปลาคอใหญ่ปะครับ
นางทายอยู่หลังบ้านกระดัง
เพลงปลาคอใหญ่อัดที่ใส่อัดที่ใจเฮือนพร้อมนะครับดัง
บอก
ใต้ถุนบ้านเนาะ
บ่กัน
โอ้ยเด
ดังบ่กัน
โอ้เดสาวผู้ไทยเอ้ยเอามาลองที่ละเฮา
อันนี้โกกิก็ไม่รู้นะคะลบ
ปลาข้อแน่มาเอาว่าจะบอก
จำได้นะพ่อ
เพลง
สกาย
ชิมก็ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้
ซื้อเราบอก
ได้
นางเสือดาว
เป็นยังล่ะ
เมื่อคืน
คืออยู่
เป็นอย่าง
บ่าวกล้องเป็นจุดห่วงของพ่อที่สุดว่าสัน
อะไรนะ
เขาบอกว่าบ่าวกล้องเป็นจุดห่วงที่สุดเป็นจุดที่ห่วงของบอสที่สุด
ใช่เพราะว่าห่วงกล้องไปสร้างความเดือดร้อน
มันลายและล่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังสร้างอยู่เรื่อยๆอยู่
มันเต็มเราแล้วพ่อแล้ว พานั่งไปเฮ็ดมันเนี่ยเร็ว
ต่างอยู่
ไปฮอน
ตอนซะโกกีตอนเลยไม่ต้องคิดมันดอกตอน
ไปยุโรปเนี่ยกันจะพามันไปคักๆอยู่ดอก
เออ <laughs> อยากทำมันเดือดร้อนขอ
รับนั่นแหละ
กูจะซุกใส่เลยมึงมากับกูจะซุกใส่เลย
ชีวิต พอแล้วครับย่อมแล้วครับนะ
เออกูจะซุกใส่เลยบิดพามไปมึงจนนางเคี้ยวบุญ
หน้าเขียวกับบ่ยอมจ้าคนนี้บ่มือบ่มีเมื่อย
<laughs> ตายแล้ว
ก็ตามมาอย่างยุโรป เขาพูดจากหรอก
อย่าว่ายุโรปให้มีแต่ FC นั่นน่ะ
เดี๋ยวกันรู้
คนไท ยอยู่บักหลายนั่นน่ะยุโรปเนี่ยโดยตรงเพราะวันนั้นไปกินข้าวที่ร้านมานิดใช่ไหมมี
เดี๋ยวกันรู้จ้าไปแล้วกันรู้
FC บอกว่า เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองเขาพอดีเขาจองซื้อบัตรแล้วด้วย ก็คิดดูอ่ะ คนไทยหลายเด้ออย่าว่า แต่เอื่อยยังเขามาเบิ่งเนาะว่าสั่น เอื่อยได้เนาะ
เอื่อยใด เอื่อยใดจ้า ช่วงนี้มีอะไรเอื่อยดิ เราเอาตรงว่า อะไรก็ช่าง เรื่องของเราก็ยังวุ่นวายอยู่พี่น้องเขา ข่าวพอได้กับข่อยกับไม่ได้เบิ้งดอกเพราะว่าขอคิดตนาจะฟ้องตอนนี้ อีหลี ขอส่งกำลังใจให้ทุกคน
แล้วที่มึงตั้งหาจะของติ
ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนในผ่านขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีเพราะสุดท้ายแล้ว2
ส่งกำลังใจให้ทุกคน
วันมันก็จะลืม ดราม่าต่างๆในโลกนี้ไปเนี่ย
ลืมอีหลีปะล่ะ รอที่ฟินแลนด์นะจ๊ะเห็นบอกเขาว่า เขาบอกว่ารอที่ฟินแลนด์นะจ๊ะ FC รอเยอะเด้อ เขาว่ารอ
บริพอกัน
ไปหอดกันเลย พี่เจนนี่กับพี่ก้องกลับมาโอ้โหไปตะฉ่ำเนาะ
อะไร
กระเป๋าอันใส่เงินติบไหมไปตะฉ่ำ
เพื่อนในเพื่อบ้านไปยุโรปเขาได้เงินถึง 500,000ป้า
เอาหาเสียง
พูดได้ว่า
เจนี่
เอาไรครับ
ย่ำเป่าย่ำอย่างกับเบอร์
กดเครื่องคิดเลขหารออกกันได้ไหมยายอ่ำ
ถ้าได้กลับมา500,000จะอย่างก่อนฮะจะเอาเงินทำเอ็มวีป่ะ
บ่เอาค่าตัว
จะไม่เอาค่าตัว
เนี่ย
ว่าจะว่ากับ
เอาข้าราชการรุ่นให้เอาได้ละล่ะ
อาจจะพ่วงได้ดี
อาจจะ
รุ่น
เนี่ย
ได้
ในหอด
หอดเด้นั่น
เด้อ
เพราะว่ากลับเพราะว่าไปไต้หวันคนละแสนเนี่ย
ก็ไม่แน่เนาะเพราะมันหลายที่ มันหลายที่ไง
ตั้งว่าสามมือ
บอสอย่าลืมนะว่า เงินยูโรมัน38หรือ35ตอนเนี้ย
เอออ๋อมันคู
แต่ 500,000ก็แอบอยู่นะ
อ๋อมันคูณเนาะ
เยอะใช่เยอะนะ50ยูโร100
แอบเยอะอยู่
500,000นี่คือไปทั่วได้อี
ยูโรเงี้ย
แน่นักร้องแดนเซอร์ไม่อยู่ไกลกันสักก็ได้
กรอบหนึ่งบ่
ตามไปอยู่ใกล้กัน
เอ๊ะ
ไม่
<laughs>
ถอยออกไหมลูกเวฟ300อัน50มิ
แต่วันนี้เวฟหล่อนะเอาดีๆ
มันตกบ่
หล่อมากดูดีมากเป็นตามาก
วันข้างหน้าให้กล้องเอาลูกมาอยู่โตเกียวให้หมดพนะบุ้ย
ตัวจริงไง
บอจ้าพอแล้วจ้า
แต่พอกันยังเมื่อยอยู่นี่
แต่พอมันกับเบิร์ดนักเบิร์ดไลน์เร็ว
ให้เขาไปมีอนาคตอันสดใสไปหาเรียนหนังสือไปเป็นเจ้าคนนายคนซะ มาลองเพลงเป็นศิลปินมันบ่แม่นว่าเป็นเรื่องง่ายๆเด้
รถคือเร็วมากเพราะว่าแบบ ตาแบบแรง
ตาไปกับสู้ตาเธอเลยตาไปบน
ไหนขอดู
ย้อมตาไฟแบบขาวๆบสู
โอ
ชอบ้อยู่
ย
เท่มากให้ FC ดูหน่อยเท่มากพี่ชอบ
เขาประสอบเขาสอบ
เท่มากโอ้
ถ่ายกับถ่าย
ไฟสว่างเวอร์ ไฟสว่างมาก นี่แดนเซอร์คนนี้มีคลิปว่อนในอันนั้น
ฮะ
เขาแชร์มาให้ดูเด้าเก่งมากเขาบอก
เราความรัก
เขาแชร์เต็มเลยพี่ฟุกอ่ะมาสัมภาษณ์
คลิปว่า คลิปวันมา
เอาก็ถามว่าแดนโตเกียวไหมแดนโตเกียวไม่เต็มอยู่
คลิปวันเหรอ
ใช่คลิปที่ไปเต้นเต้นกล้องเขาน่ะมันบอคนนี้ล่ะ
มือเต้นในกล้องไหนเนาะมาดิ <laughs> เต้นหลายกล้องเลยมา
โอ้ยเดี๋ยวเปิดให้ดูให้เปิดให้ดูไหม
เคยได้ดูกันเลยอยากได้เป็นคลิปแบบไหนอ่ะแบบว่า
เขาแบ่งเบิร์ เขาแบ่งมา
เปิดให้ดูคลิป
เขาแบ่งมาเฉียบ
ที่แดนเซอร์ชื่อฟุกเดี๋ยวเด้อ
ไหนดูซิหุ่นดีไหมนี่
ฮะ
ใครนี่
อ๋อ
ใคร
หุ่นดีไหมนี่
เขาบอกว่าเอวหวานเจี๊ยบ
นิดนึงครับบอส
เขาขายรู้นี่ไหนก็ขายเขามาติดตามเราเร็ว
พนะ เขาบอกว่าเอวหวานเจี๊ยบพนะเอากระแดนเซอร์เจ้าของตัวนี้สะดอก
นิดนึงครับบอส
พวกยีเห็นไหมนี่หุ่นเขาดีที่สุดในค่ายแล้วนี่คนนี้น่ะ
นิดนึงครับผม
บอสอย่าไปเปิดเสื้อนะคะเดี๋ยว
โอ๊ยตายแล้ว เอ้าไก่ของซ่าเนี่ยแหละอยาก
เดี๋ยวเป็นข่าวนะคะเดี๋ยวเป็นข่าวนะคะ
ไม่อยากให้ดูว่าแดนเซอร์เรามีอะไรให้ดูบ้าง
เออ
ว่าซื้อบัตรมาดูได้ดูอะไรบ้างเห็นไหมนี่
นิดนึงครับผมนิดนึงต้องมีนิดนึงครับผมต้องออกกำลังกายนิดนึง
ตอนนี้แม็ก ก็ปิดหลอซ้ายขวาแล้วไม่มีแค่ที่แบ่งแล้ว
มี FC บอกว่าให้แดนเซอร์แต่ละคนรักษาหุ่น
อืม
ให้มีแบบว่าซิกพงซิกแพคเรื่อยๆ
โอเค ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบ
มันค่อยน่าดูใช่ไหมคะ
ตอนแรกตัวเองอ่ะเริ่มออกข้างเลยก็เริ่มไปอันนี้
ทุกคนเห็นด้วยไหม
ธนูด่วนเป็นคนถ่ายหรือเปล่า
น่าจะพี่ธนูเป็นคนถ่าย
ใช่
บนหัวมันจืดไหมมันจืดมืออยู่ โอ้ย ด่ากันแล้วคือบอก
ทาลิปสติก
เบนมาเสียบหากล้องมาเสียบนี่ไหม
ลิปโซเอ
ไม่เดียว
ไม่ได้ขายของนะคะแต่ว่าลิปโซเอ
อยู่ในกระเป๋าฉันนะ
สวยมาก ขอบคุณค่ะคุณชายอยู่สันผู้ใดเนาะ ให้ยูริร้องเพลงปลาข้อใหญ่วสันพี่หนุ่ม
เนี่ยได้เลยล่ะโทษเสียงมันไง
นี่เสียงมัน
เขาบอกว่ามาหากาฬสินธุ์เด้อพยาบาลเอ้ยมีบลากาฬสินธุ์ห้องมีงานบอก
มีอยู่ห่าง
มือใด
มีแต่ออมแอมแถวนั้น
เอาสงกรานต์เรามีงานที่ไหนบ้างคือ13อยู่ไหนศรีสะเกษบอก
ยังว่าอะไรไปอยู่จ้ะ
ที่14
ออก
แต่ว่า15อยู่ยูดีทาวน์ที่อุดรใช่ไหม่
ใช
สงกรานต์ปีนี้
จริงเหรอ
ใช่พี่น้ำดีใจไหมล่ะ
โอ้ยสงกรานต์อยู่ยูดีทาวน์เหรอ
บนะไม่ยาก
ว้ายเพลง
แรงมาก
เขาต้องไอ้บนบอกมันรีบบอก
แต่14อยู่ศรีสะเกษใช่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันได้ไหมเนี่ย
มันจะได้ยินบ่เบียน
บ่รู้ครับแต่มันตัดเสียงดีอยู่
บ่รู้เรื่องปานใดดอก
เนี่ยแต่เสียง
ไอโฟน
บอเดอร์
ตอนนั้นยัง
มันเก็บภาพร่วมเด้อ
จะลองอะไรสบอก
จังหวะเขาจะเดือดเหมือนกันบอก
กระทะที่เริ่มแล้วก็ต้อง
จะบอกเซอร์ไพรส์พี่น้องนี่แหละ แห่งผู้อย่างเซอร์ไพรส์อยู่ เดี๋ยวเจอกันนะครับขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปให้ดูแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะถ่าย
บ๊ายบาย
MV แล้วนะจ๊ะรถลิฟต์สีสวยมาก
เขาบอกว่าวันนั้นบอสแต่งหญิงแอบเห็นน้องฟุกแอบมองบอส
อยากมันสิมาอยากอันนี้ฉันนี่เนาะ
บอแมนเขาบอกว่าคือแต่งสั้นคือเป็นสั้น
เขาบอกเอ๊ะเหรอ
จะมาอยากฉันเถอะ